สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้จะมาเรียนเรื่องวันชาตินะคะ หรือว่าตรงวันพ่อแห่งชาตินะคะ ตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกๆปีนะคะ เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นวันหยุดของทางราชการนะคะ ตรงกับวันที่ 5 วันชาติตรงกับวันที่ 5 ธันวา หรือว่าวันพ่อแห่งชาตินะคะ เด็กๆสามารถทำความดีได้ทุกวันเลยนะคะ อยู่กับชุมชนโดยการช่วยเหลือเก็บขยะ หรือว่าปลูกต้นไม้อย่าไปเด็ดดอกไม้ใบไม้นะคะ แล้วก็ทำกตัญญูกับผู้มีพระคุณนะคะทำความดีกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันสำคัญวันนี้และพ่อที่บ้านก็คือบุคคลที่สำคัญที่สุดในบ้านของเรานะคะ นี่วันเฉลิมพระวันรัชกาลที่ 9 นะคะไปคล้ายกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 9 นะพระองค์ทรงงานหนักเพื่อประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ นะคะเด็กๆใบงานนะคะ เด็กๆก็วาดรูปพ่อของตัวเองก็ได้นะคะนะอันนี้นะคะหน้านี้นะคะ นี่เพราะเด็กๆก็ระบายสีวันพ่อแห่งชาตินะคะใบงานนะคะ เด็กๆก็จับคู่นะคะ พ่อกับลูกนะคะพ่อพาเล่านิทานให้ลูกฟังนะคะ พ่อพาอ่านหนังสือเล่นกับลูกนะคะ พ่อพาค้นหาความรู้ในการนะกับลูกนะคะ โอเค นี่พระองค์นะพระองค์ได้สวรรคตไปแล้วนะคะนะในนะคะ อันนี้พระองค์ตอนสมัยที่พระองค์มีชีวิตอยู่พระองค์เป็นน่ารักมากทรงทำให้ประชาชนมีความสุขนะคะ มีกินดีอยู่ดีนะคะสีของพระองค์ สีของพระองค์เป็นสีเหลืองนะคะ ประจำวันจันทร์นะคะและดอกไม้ประจำพระองค์เป็นดอกพุทธรักษานะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย